สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับครูเบียร์แน่นอนวันนี้มาพบกับครูเบียร์ก็ต้องมีกิจกรรมที่สนุกสนุกมาให้เด็กๆได้ทำแน่นอนเลยครับอ่าว่าไปแล้วกิจกรรมของเราชื่ออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยสำหรับกิจกรรมของพวกเราในวันนี้ก็มีชื่อว่า ดอกไม้บานแล้วนะที่วังม่วงอ่าสำหรับอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้หาได้ไม่ยากเลยเด็กๆ อย่างแรกเลยแผ่นแทนแทนสีเมจิกเด็กๆสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ได้เลยนะอ่าต่อมาขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือสีไม้อ่าเด็กๆจะได้แสดงความสามารถโดยการระบายสีด้วยแหละนะอ่าตามมาด้วยนี่เลยนี่เลยกระดาษ เอ สี่ อ่าเราใช้แค่หนึ่งแผ่นหรือถ้าหากว่าใครอยากได้หลายๆดอกก็สามารถใช้ได้หลายๆแผ่นเลยและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือกรรไกรนั่นเองอ่าอุปกรณ์ชิ้นนี้อันตรายนะเด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ช่วยในการตัดกระดาษได้นะจ๊ะเด็กๆอันดับแรกนะครับเราก็จะนำกระดาษ เอ สี่ นะครับมาวางไว้นะครับผมแล้วก็นี่เลยปากกาเมจิกเราสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบของเรานะครับเมื่อเราได้แล้วนะครับผมเราก็จะเริ่มวาดดอกไม้กันไปเลยเริ่มจากวงกลมก่อนเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมี กลีบของดอกไม้นะครับ อันนี้แล้วแต่หนูๆเลยนะครับว่าเราจะเลือกให้มีทั้งหมดกี่กลีบนะครับผม อ่าอันนี้ของครูเบียร์เองนะครับอ่าครูเบียร์อยากให้ของครูเบียร์ดูเยอะๆเลยอ่านี่เราเป็นกลีบดอกไม้ของครูเบียร์นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะระบายสีให้สวยงามอ่า อ่าเริ่ม อ่าบานไหมคะ บานเออ เออ เก่งมาก สามอึ๊บอ่าเด็กๆเอาลงบ้างทีนี้การ์ตูนเอาลง การ์ตูนเอาลง เปรี้ยวอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะการ์ตูนเอาลงหนึ่งสองสามเฮ้ยดูของการ์ตูนลงไหมบานแล้วบานแล้วเห็นไหมอ่าวันไหม ฮันแน่ฮันแน่ อยากลองเล่นกันแล้วใช่ไหมล่ะเด็กๆอ่าหลังจากชมวิดีโอนี้จบแล้วเด็กๆทุกคนสามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ชวนเพื่อนๆข้างบ้านไปทำกันได้เลยนะครับแล้วติดตามคลิปหน้ากับคุณครูเบียร์ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย